สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำ pick a card นะคะ ในหัวข้อนะคะ ใครนะคะกำลังคิดถึงคุณอยู่นะขณะนี้นะ โอเค เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆนะคะ โอเค เรามีไพ่ทั้งหมดนะคะ สามกองนะ กองแรกนะคะเป็น Amethyst นะคะ กองที่สองนะคะเป็น Selenite นะคะ กองที่สามนะคะเป็นเอ่อ Rose Quartz นะคะ หรือว่าจะเลือกตามสีก็ได้นะคะ สีม่วง สีขาว สีชมพูนะคะ ตั้งสมาธิดีๆนะคะ แล้วก็เลือกกองที่ชอบได้เลยนะ โอเค การอ่านก็เป็นการอ่านโดยรวมนะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เป็นคลิปสั้นๆเนาะ ใครนะคะที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะเวลานี้นะคะ โอเค เป็นคนธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะ แล้วก็ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เขาแอบชอบคุณนะคะ เป็นคนที่คุณไม่รู้จริงๆว่าเขาเป็นใครอะ่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นคนที่คุณอะไม่ได้มองเขาเลยนะคะ เป็น เป็นเหมือนแบบอารมณ์แบบคนแอบชอบคุณอะแล้วคุณนะคะ ไม่ได้สนใจเขาเลย แล้วคุณเหมือนเขาไม่ใช่สเปคคุณอะเออ คนคนนี้นะคะกำลังคิดถึงคุณอยู่ อาจจะเป็นคนใน ในที่ทำงานนะคะได้นะ เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ เป็นคนที่คุณไม่เคยมองเขาเลย เป็นคนที่เขาแอบชอบคุณอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราขอ confirm นะคะ โอเค เป็นคนที่เห็นกันอยู่นี่แหละ เป็นคนในโซเชียลนะคะ เป็นคนที่สื่อสารกันบ่อยๆนี่แหละ แต่ว่าตัวคุณน่ะไม่ได้รู้สึกชอบเขานะคะ คนคนนี้นะ แอบคิดถึงคุณอยู่นะคะ โอเค กองที่สองนะคะ อืม มองดูว่าเป็นคนรักเก่านะคะ ที่คิดถึงคุณอยู่นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้ว แล้วก็ยังคงแบบมีความรัก มี Two of Cups นะคะ ยังคงมีความรักให้กับให้กับคุณอยู่นะคะ หรือว่าถ้าตอนนี้คุณกำลังนึกถึงคนรักเก่านะคะ ก็โอเค มีโอกาสเป็นไปได้เลยที่คนรักเก่าของคุณนะคะกำลังคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็เหมือนเก็บเรื่องราวของคุณนะคะ ไว้อยู่ในไว้อยู่ในใจเขาเสมอนะ เขาอาจจะเกิดนะคะ เป็นธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม แล้วก็ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร แล้วก็ธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ โอเคสำหรับกองที่สามนะคะ หินสีชมพูนะคะ อืม มองดูว่าเป็นคนที่อาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะ บางคนดิวอยู่กับคนต่างชาติเนาะ เป็นคนต่างชาตินะคะ ต่างศาสนา หรือคนที่มียศมีตำแหน่งนะคะ มีการมีหน้าที่การงานที่สูงกว่าคุณนะคะ ทหารตำรวจเนาะ อย่างนี้ คือคนคนนี้นะคะ เป็นคน คนที่กำลังคิดถึงอยู่ เขาเป็นคนที่ มีความสำเร็จในหน้าที่การงานนะ แล้วก็มองดูว่าอาจจะเป็นคนรักนะคะของคุณที่คุณดิวอยู่นะปัจจุบันนี้แหละค่ะ เขาคิดถึงคุณแล้วก็เหมือนเหมือนเขาจะมีอะไรบางอย่างนะคะ มามอบให้คุณด้วยนะ อาจจะเป็นนะคะดอกไม้นะคะ หรือของขวัญเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ตอนนี้นะคะเขากำลังดูอยู่นะว่าว่าคุณนี่ชอบแบบไหนชอบอะไรยังไงเขาก็เหมือนอยากจะ เออมาให้ของขวัญกับคุณนะคะ ก็ ทำนายว่าเป็นคนที่อยู่ในใจคุณนั่นแหละนะคะ คิดถึงคุณแล้วก็เป็นคนที่ ต่างชาตินะ ที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ โอเค ถ้าชอบกองไหนนะคะ ก็คอมเมนต์นะคะ ไว้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ แม่หมอนะคะ รับดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักทาง ไอ จี แล้วก็ทาง ไลน์ ได้นะ รายละเอียดนะคะ ก็จะทิ้งไว้อยู่ข้างล่างคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ